จัดให้กับ 4 ประตูสายครอบครัวโตโยต้านะคะ Hilux Revo 2.4 Z Edition คันนี้เป็นตัว Mid นะคะ เป็นตัวกลางเกียร์ออโต้ปี 2021 เปิดราคาขายหน้าร้านวันนี้นะคะ 539,000 บาท จอง 1,000 บาท รับโปรโมชั่น 30,000 เหลือขายเพียงแค่ 509,000 บาท งวด 8,400 บาทตลอดสัญญา พี่จ๋ามาดูตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ตัวรถสีขาวขาวขาวจั๊วหน้าเจ๊แบบนี้เลยหล่อมากตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ดีไซน์ไฟนี่เห็นไหมน้องมีนูนออกมาด้วยแบบนูนๆนะให้มันเป็นมิติก็ว่ากันไปนะคะ ยางขอบ 18 ขนาดยาง 255/50 นะคะ แม็กเวล 1 ชุดน็อตดุมสีแดงนะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ขนาด 2,393 ซีซีนะคะ 150 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วกันไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถังน้ำมันนะคะ บรรจุได้ประมาณ 80 ลิตรเลยคุณพี่จ๋าอะแล้วก็ด้านในนะคะ เลขไมล์42,000 นะคะ กิโลพวงมาลัย multi มีหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ดู GPS ได้คันนี้ เกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มให้เลือกใช้2โหมด Eco Mode Power Mode นะ แล้วก็แอร์แบ็กนะคะ มีประมาณ 3 ลูก เบาะหนังรอบคัน กระจกมองข้างปรับข้างระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทพี่จ๋า คันนี้นะบอกเลยว่ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังไม่มีนะคะ รถเดิมโรงงานมากๆเลยนะ จะเป็นโลโก้นะคะ Z Edition แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ตรงรุ่นไม่มีผลต่อการใช้งาน ด้านหลังจะมีกล้องถอยมีค้ำหลบป้ายรถมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วก็ตาไฟท้ายเนี่ยดีไซน์สวยๆเลยเลข3หันเข้าหากัน ดูดีมีสไตล์อะ น็อต ฝาท้ายใช่ไหมเขาเรียกฝาท้ายเลยเนาะเห็นไหมพูดไปพูดมาลืมนะจ๊ะ รอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้ก็งวด 8,400 บาท ตลอดสัญญา เริ่มต้นฟรีดาวน์พี่ถ้าพี่อยากได้อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมา บริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครอยากได้เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนแก้ว